เราชอบกินผัก พวกเราชอบกินผัก อร่อยจังเลย ประโยชน์มากมาย หั่นให้ดีเตรียมถ้วยจานวางให้ดีแล้วเรามากิน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ มาพบอีกแล้วนะคะกับครูมิน วันนี้ครูมินจะพาเด็กๆไปฟังนิทานกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ นิทานเรื่องฉันชอบกินผัก เรื่องโดยน้านกฮูก ภาพรติมัยหงส์วิสุทธิกุลค่ะ ฉันชอบกินผัก ฉันชอบกินผัก เพราะผักนั้นดีมีประโยชน์มากมาย ฉันชอบกินคะน้า เธอชอบกินคะน้าเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินผักกาดขาว เธอชอบกินผักกาดขาวเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินมะเขือเทศ เธอชอบกินมะเขือเทศเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินผักบุ้ง เธอชอบกินผักบุ้งเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินแครอท เธอชอบกินแครอทเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินถั่วลันเตา เธอชอบกินถั่วลันเตาเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินฟักทอง เธอชอบกินฟักทองเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินเห็ด เธอชอบกินเห็ดเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินตำลึง เธอชอบกินตำลึงเหมือนฉันไหม ฉันชอบกินผัก ฉันชอบกินผัก กินแล้วอร่อยจัง ร่างกายก็แข็งแรง นิทานของครูมินได้จบไปแล้วนะคะเด็กๆ ในนิทานที่ครูมินเล่าเมื่อกี้มีใครชอบกินผักเอ่ย ใช่ค่ะ พี่นกฮูกชอบกินผัก แล้วในนิทานเรื่องนี้มีผักอะไรบ้างคะ ใช่ค่ะ มีผักกาดขาว มีแครอท มีมะเขือเทศ มีผักตำลึง มีเห็ด แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นอกจากผักที่ครูมินเล่าแล้ว เด็กๆรู้จักผักอะไรบ้างคะ ไหนลองบอกครูมินสิคะว่าเด็กๆรู้จักผักอะไร มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สุดท้าย เด็กๆอย่าลืมกินผักด้วยนะคะ เพราะจะทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ ช่วงนี้เด็กๆอยู่บ้าน เด็กๆอย่าลืมกินผักด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับครูมินในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ
จุดประสงค์ของการเรียนรู้ หนึ่ง รับประทานผักที่มีประโยชน์ได้หลายชนิด และได้เรียนรู้ผักชนิดต่างๆ สอง รับประทานผักที่ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง